มาค่ะทุกคนค่ะพร้อมแซบค่ะวันนี้จัดเมนูแบบนี้นะคะแซ่บๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มาพอกันพี่น้องอยู่ปั๊มพูนาค่ะเพิ่งกลับมาเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ <coughs> กลับมาดึกคันคอค่ะเสียงหายเมื่อนี้จูนอยากกินส้มตำค่ะแล้วก็บักหอยเชอรี่ออกมาจากบ้านเฮาเนาะปูหนึ่งกุ้งหนึ่งผักสลัดค่ะมาทุกคนค่ะมากินนำกันค่ะ ตอนนี้ห้าโมงแลงพี่น้องค่ะ The time now five p m I'm going to have spicy green papaya salad and this one steamed crab and shrimps. Come join me, come come มา พี่น้อง มองหาอย่าง หลายหลายอะไรก็ได้ขนมจีนค่ะมาพี่น้องค่ะขอลุยนี่ก่อนเลยคันข้อไหมอากาศมันเปลี่ยน อันนี้ red oak มักฮุงเฮิมซื้อมาหลายเลยกินบ่ทันกับเฮิมซะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ดอกคะน้า ทำไมถึงเป็นดอก <laughs> เพราะซื้อมาเป็นใบแต่กินไม่ทันค่ะออกดอกค่ะ นิสัยเสีย ผักไม่หลาย กินบ่ทันพี่น้องค่ะ มาค่ะแซ่บๆฝนตก ครึ้ม สะระแหน่ อยากกินนึ่ง เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจูนจัดการค่ะ อืมแซ่บมา โอ้พี่แดงมาหรือยังเนี่ย พอดีนัดกับพี่แดงไว้ค่ะ จะเอาผักไปให้ แป๊บหนึ่งนะคะพี่แดงค่ะ นัดเพิ่นว่าเลิกงานค่ะเพิ่นเลิกงานมาพอจูนอยู่เฮียน ร้านจีนข้างบ้าน อืมพี่แดงอย่าพึ่งค่ะ ตามเคยเนาะค่ะเนาะ เลิกงานแล้วค่ะพี่กำลังไปโอเคงั้นทันค่ะ <laughs> อืมพี่แรมขายอย่าพึ่งค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะมาจูนโทรกลับ สิบ่ได้ขาดตอนพี่น้อง กุ้งนี่เอาเส้นออกแล้วค่ะพี่น้อง เอาเส้นข้างหลังมันออกแล้วค่ะ จะกินสะดวกเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆค่ะ ลืมแกะ จูนน่าจะแกะไว้ อืม แบบ ปูนึ่งกุ้งนึ่ง โอ้ยเฮีย บ่ได้เอาซอสมาอีกตักขึ้นโลด ผักติดฟัน อาทิตย์นี้ พ่อปู่แม่ย่ามากค่ะ ก่อนเพิ่นสิไปเบดีดอม <laughs> พัดกันไปค่ะพี่น้องค่ะ อืมรัวเลย บัตเตอร์เฮด จูนสั่งทุเรียนมาอีกแล้วค่ะ ร้านน้องคนที่เคยสั่งนั่นแหละ <laughs> อยากกินอีกแล้ว เขาเพิ่งมาส่งวันนี้ อืมแมงวันมาแล้ว อากาศเปลี่ยนร่างกายจูนกับปรับตัวบ่ทันพี่น้องค่ะ โอ้พี่แดงโทรมาอีกแล้ว เดี๋ยวจูนคงจะต้องเคิก อืมกำลังแซ่บ ขอเบรกแป๊บนึงค่ะ มาค่ะทุกคนมาแซ่บต่อค่ะ เดี๋ยวพี่แดงจะมาเอาที่บ้านนี่ค่ะ เดี๋ยวจะกดกริ่งขึ้นมาหาจูน กำลังอร่อย มาไม่เป็นไรค่ะ แซ่บเหมือนเดิม กินต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ พอดีพี่เขาผักฝากซื้อผักชีลาว อืม กดกล้องอีกรอบ ไม่รู้เหมือนเดิมไหม <laughs> ขากล่องก็ซื้อได้บ่โดน ก็อ่อนซื้อรวยแล้วขากล่องจน ซื้อมาแพงๆโว้ ห่าวใส่ห่าวใส่ จูนจะเอาสะระแหน่ให้พี่แดงด้วยค่ะ เพราะว่า พี่แหม่มให้มาเยอะ ที่จูนจะเอามาปลูกก็เอามาด้วย แบ่งให้เพื่อนกิน เพราะเยอะค่ะ เยอะมาก คันได้ยินเสียงกิ่ง กับแม่เลยค่ะพี่แดงมาก กินน้ำหิวกับคักเนี่ยแซ่บอีหลี <laughs> ห่าวเลยห่าวไป อืม หัวหอยนี่หลายจุดออกมา หาร้อยเงิน ตากแห้งมากค่ะ สมัยนั้นจุนซื้อโลละร้อยแล้วค่ะเนาะ หอยเชอรี่ ที่กองกองไว้นี่สิเล่มอีกอยู่เลย อืม ตรงช่วงหัวของเขาอะค่ะ เอาพี่แดงมาแล้ว เนี่ยบอกว่าจะกดกิ่งจ้าพี่แดงจ๋า <laughs> อีกแป๊บค่ะ <laughs> กำลังแซ่บๆ ตั้งกล้อง แต่ละเทือบ่ทับบ่ทอกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาขยับกล้องเขาออกเนาะ เอาว่างไว้หม้องเก่าก็บ่คือเก่า จุนอ่อนซ่อนสะระแหน่ งามหายงานเฮ้ย <laughs> เสียงลม อากาศแบบนี้น่านอน อืมหอย แซ่บค่ะ <laughs> เปลือกบางบาง แล้วมื้ออื่นสิย่างไปร้านจีน สิไก่จักหน่อย เพื่อป้าแล้วเอา ผักบุ้งมาขาย เอาอีกก่อนเอาอีกก่อน แซ่บ <laughs> ก่อนจะลา <laughs> ก่อนจะลากันไป อืม โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้เฮากับพ้อกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ